สวัสดีครับวันนี้นะครับพบกับผมนะครับซุปตั้มนะครับจากมิตซูบิชิสาขานวมินทร์นะครับเรากำลังจะเดินทางไปส่งรถคุณลูกค้านะครับที่จังหวัดกำแพงเพชรนะครับตอนนี้เราอยู่กับนี่เลยนะครับรถยอดฮิตนะครับที่ท้องตลาดนะครับมีความต้องการสูงมากนะครับกับเจ้านี่เลยนะครับ Xpander Cross นะครับตัวนี้เราอยู่กับ ผู้จัดการอาร์มนะครับอ่า เราจะมารีวิวนะครับการใช้งานนะครับออปชันและฟังก์ชันต่างๆนะครับในรถรุ่นนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นระบบล็อกความเร็วนะครับหรือปุ่ม Overdrive นะครับแล้วก็ออปชันฟังก์ชันต่างๆนะครับก็จะเริ่มจากนี้เลยนะครับตอนนี้เราอยู่บนถนนนะครับก็เดี๋ยวจะมาแนะนำนะครับการใช้ระบบล็อกความเร็วนะครับผู้จัดการนะ
ครับผม
โอเคนะครับวิธีการเริ่มใช้นะครับอธิบายนิดหนึ่งนะครับ
โอเค
อ่า
ลำดับลำดับที่หนึ่งนะครับสำหรับการเปิดใช้งานของระบบล็อกความเร็วของ Mitsubishi Xpander Cross นะครับแล้วก็ต้องเปิดปุ่ม on ก่อนนะฮะตรงนี้นะฮะเป็นปุ่ม on และปุ่ม off นะครับหนึ่งเลยแล้วคือเรากดปุ่ม on นะครับจะขึ้นแสดงสัญลักษณ์ที่เรือนไมล์นะครับว่า cruise นะฮะ ลำดับที่สองนะครับเป็นการเซตความเร็วนะครับก็คือเริ่มต้นที่สี่สิบนะครับจนถึงหนึ่งร้อยห้าสิบที่ความเร็วสูงสุดนะครับเพียงเราดึงก้านเซตตรงนี้นะฮะดึงลงค้างสามวินะครับก็เป็นการล็อกเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้สังเกตที่เรือนไมล์นะฮะล็อกอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบสี่นะครับตอนนี้ขาผมไม่ได้แตะคันเร่งแล้วนะครับวิธีเพิ่มความเร็วนะครับมีอยู่สองแบบด้วยกันนะครับหนึ่งก็คือเติมความเร็วจากขาคันเร่งนะครับหรือสองนะเติมความเร็วจาก ก้านนะตรงนี้ก็คือการทำงานก็คือเพิ่มความเร็วนะครับก็คือดันขึ้นเรื่อยๆนะ สังเกตที่เรือนไมล์นะครับความเร็วเพิ่มขึ้นตอนนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับหรือจะลดความเร็วนะครับก็ใช้ตรงแป้นเช่นเดียวกันนะครับดึงลงเรื่อยๆนะฮะก็จะลดความเร็วนะครับ
อ่า
วิธียกเลิกนะครับแตะเบรกหนึ่งนะฮะสองกด cancel ตรงนี้นะฮะแล้วก็วิธีดึงเซตความเร็วค่าที่เราตั้งไว้ล่าสุดกลับมานะครับเพียงดันก้านเซตตรงนี้ขึ้นหนึ่งครั้งนะครับ
อ่า ก็จะล็อกความเร็วไว้เหมือนเดิม
นี่ฮะ มาเหมือนเดิมนะครับค่าที่เราเซตไว้ล่าสุดเลยเท่านี้เองนะฮะสำหรับระบบล็อกความเร็วของ
นะครับ อ่า
Mitsubishi Xpander Cross นะครับการใช้งานง่ายๆนะฮะหนึ่งเปิดนะฮะสองดึงก้านเซตลงนะความเร็วเริ่มต้นอย่าลืมที่สี่สิบเริ่มต้นนะครับสูงสุดหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับระบบล็อกความเร็วของ Mitsubishi Xpander Cross ครับการใช้งานง่ายๆครับผม
โอเคอ่าต่อไปนะครับเป็นระบบของปุ่ม Overdrive นะครับตรงนี้นะครับว่าคุณลูกค้าหลายๆท่านนะครับสงสัยว่าเอ๊ะปุ่ม Overdrive เนี่ยคืออะไรและใช้งานยังไงนะครับผมเดี๋ยวจะลองทดสอบให้ดูนะครับอ่ะโอเคผู้จัดการ
ครับผมสำหรับปุ่ม
ครับผม
Overdrive ของ Mitsubishi Xpander Cross นะครับลูกค้าเชื่อว่าลูกค้าหลายท่านเลยออกไปนะเซลล์ไม่ได้อธิบายนะหรืออธิบายไปแล้วก็อาจจะจำไม่ได้กันนะครับก็คือปุ่มนี้นะครับเป็นปุ่มเอาไว้สำหรับเวลาเราจะเร่งแซงนะครับตรงนี้ก็เวลาเรากดเนี่ยมันจะดึงรอบเกียร์มานะครับสุตั้ม
ครับผม
แล้วเกียร์ก็จะวิ่งอยู่แค่เกียร์หนึ่งถึงเกียร์สามนะครับเวลาเราเร่งแซงเสร็จปุ๊บเราก็กดให้
ครับ
Overdrive เนี่ยกลับมาเป็นเกียร์เหมือนเดิมนะก็คือเกียร์หนึ่งเกียร์สี่ครับผม
อ่าเอาง่ายๆ ก็คือว่าเป็นปุ่มที่ ทำให้รอบเครื่องจัดขึ้นนะครับ
ถูกต้องครับ
แล้วก็รอบเครื่องเร็วขึ้นนะครับ เพื่อจะเร่งแซงคันข้างหน้านะครับอ่าอย่างในกรณีนะครับ
ใช่ครับ ถูกต้องครับผม
กรณีนี้นะฮะเราอยู่บนท้องถนนนะครับก็เดี๋ยวจะลองทดสอบระบบให้ดูนะครับ
อ่า
ว่ารอบจัดขึ้นยังไง และเร็วขึ้นยังไงนะครับ ในกรณีอ่าเร่งแซงนะครับ หรือว่า ในกรณีที่เราจะต้องออกเลนขวาโดยกระทันหันนะครับ เพื่อจะเร่งแซงคันข้างหน้านะครับอ่ะเดี๋ยวลองทดสอบกันดูนะครับ
โอเคนะครับก็มาลองเลยครับ
อ่ากดปุ่มปุ๊บ
โอเคตอนนี้ผมกดเรียบร้อยแล้วสังเกตรอบเครื่องนะตอนแรกวิ่งอยู่ที่
นะครับ อ่า
สามพัน รอบนะตอนนี้ไปที่ สี่พัน รอบเรียบร้อยแล้วเวลาเร่งนะครับรอบมันก็จะมาค่อนข้างที่จะไวกว่าเดิมนะฮะตรงนี้ผมลองกดดูนะฮะสังเกตเรือนอ่าตัวเข็มไมล์ดูนะครับก็จะค่อนข้างที่จะขึ้นดีนะเวลาเร่งแซงเสร็จก็เพียงกดปุ่ม overdrive เหมือนเดิมนะครับตรงนี้รอบก็จะกลับมาที่
อ่า
สามพัน รอบเหมือนเดิมนะฮะสังเกตไหมฮะ
อ่า แต่ปุ่ม overdrive นะครับก็จะมีข้อดีข้อเสียเหมือนกันนะครับปุ่ม
ครับผม
overdrive นะครับทำให้รอบเครื่องจัดขึ้นนะครับก็แน่นอนนะครับจะทำให้การสิ้นเปลืองของเชื้อเพลิงนะครับเพิ่มขึ้นด้วยนะครับก็คือไม่ได้อยู่ในระบบ eco car แล้วกันนะครับก็คือทำให้มันกินน้ำมันเพิ่มขึ้นแต่ว่าเราไม่ได้ใช้ระบบนี้ตลอดเราใช้เพื่อการเร่งแซงเท่านั้นนะครับอ่า ประมาณนี้นะครับเพราะว่าถนนในในบ้านเราเนี่ยก็คือรถค่อนข้างเยอะอยู่แล้วนะครับถ้าในกรณีที่ลูกค้าใช้ความเร็วนะครับโปรดระมัดระวังกันด้วยนะครับผมอ่ะสำหรับวันนี้นะครับผมซุปตั้มนะครับแล้วก็ผู้จัดการอาร์มนะครับวันนี้ก็ขอจบการรีวิวนะครับรถ Xpander Cross นะครับกับระบบ Cruise Control แล้วก็เป็นระบบนะครับ Overdrive นะครับเท่านี้ก่อนนะครับอ่าเดี๋ยวจะมีคลิปดีๆนะครับทำเพิ่มเติมขึ้นมาเพื่อให้เป็นประโยชน์กับคุณลูกค้าต่อๆไปนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะครับโชว์รูมมิตซูบิชิสาขานวมินทร์แล้วก็ช่อง YouTube นะครับเซลต้ามิตซูบิชินะครับก็คุณลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะครับที่ต้องการจะออกรถหรือว่าจะต้องการเข้าศูนย์บริการนะครับก็ติดต่อสอบถามเข้ามาหาเราได้นะครับที่เบอร์
ศูนย์ สอง เจ็ด สาม สาม ห้า ห้า ศูนย์ ศูนย์นะครับเป็นเบอร์ของทางมิตซูบิชินวมินทร์นะครับ
อ่า อ่า
ครับผม
แล้วก็เบอร์ผู้จัดการ
ศูนย์ เก้า ศูนย์ครับ เก้า แปด เก้า สี่ สี่ เก้า หกนะครับผู้จัดการอาร์มนะครับผม
อ่าแล้วก็เบอร์ผมนะครับศูนย์ เก้า เก้านะครับหก หนึ่ง เก้า สี่ หนึ่ง เก้า หนึ่งนะครับเป็นหัวหน้าทีมขายนะครับเป็นอยู่อยู่ฝ่ายขายนะครับคุณลูกค้าท่านใดที่สนใจที่จะออกรถใหม่นะครับหรือต้องการซื้อรถเพิ่มนะครับก็มีบริการรับซื้อรับเทิร์นนะครับทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับก็สามารถสอบถามข้อมูล inbox นะครับทักข้อความเพจหรือว่าโทรมาเบอร์ส่วนตัวที่แจ้งไปเมื่อกี้ก็ได้นะครับผมเรามีบริการยินดีส่งรถให้คุณลูกค้านะครับทั่วประเทศนะครับมีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ฟรีทั่วประเทศเช่นเดียวกันนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมซุปตั้มนะครับกับผู้จัดการอาร์มนะครับขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ